Prop ต่างๆนะคะ ที่เราจะเอาไปใน
ใช่
Summer Trip ของเราที่จะใส่พร้อมกับชุดว่ายน้ำที่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบดูสวยขึ้นอะไรเนี้ย
Prop แรกนะคะมิลลี่แนะนำมิลลี่ชอบใส่ hat ค่ะหมวกไม่ว่าจะเป็นหมวก straw hat ใช่ไหมคะที่เป็นแบบหวายที่เขาแบบเหมือนแบบทำเป็น hat ใหญ่
ตอนนี้ที่เป็นเทรนด์สุดๆนะคะคือพวกแบบหมวก bucket hat ที่เป็นตัวผ้า terry fabric มันจะเป็น
ๆอืม
terry เหมือนผ้าขนหนู แล้วบางทีจะแนะนำพวกหมวกที่เป็นมีสายรัดตรงคออะไรเนี้ยก็จะสะดวกมากเพราะว่าลงเล่นน้ำบางทีเราก็จะไม่ต้องถอดเราแค่เอาไว้ด้านหลังเราแล้วค่อยไว้ที่คอมันก็จะสะดวกกำลัง
เออ
in trend
อีกอันนึงมิลลี่อยากแนะนำเดี๋ยวนี้เขาฮิตไอ้ belt chain นะคะเอ้ยเป็น accessory ที่ดูน้อยแต่มากนะแบบน่ารักแล้วอันที่ขาดไม่ได้จริงๆคือแว่นตากันแดดเพราะแดดมันจ้ามากไม่ว่าจะไม่มี
ใช่
accessory อื่นแต่แว่นตากันแดดต้องมีเพราะรู้สึกไปทะเลทีไรถ้าลืมแว่นตากันแดดคือแบบอยากร้องไห้อะเพราะว่าแดดแรงมากแทบจะมองหน้าคนอีกคนนึงไม่เห็นแล้วบางทีอะแว่นตากันแดดที่สวยๆหรือเหมาะกับชุดว่ายน้ำอะยังไงมันเป็น
ใช่
accessory อย่างนึงที่ทำให้เลยรูปเรายิ่งดูแบบมี something ขึ้น
อืม
ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ เราจะอัปเดตเทรนด์อยู่เรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ One Playground และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้ด้วยค่ะ
เราจะได้แจ้งเตือนนะคะ ดูได้ก่อนใคร แล้วถ้าใครอยากดูคอนเทนต์อื่นๆ ก็สามารถกดได้ตรงนี้เลยนะคะ